สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่สนามบางกอกอารีนานะคะ เรานำอาหารจำนวน 200 ชุดนะคะ มาให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับมาส่งอาหารครับ
มันส่งให้อาหารส่งบริจาคอาหาร
ใช่
สวัสดีนะคะวลัยพรพยาบาลนะคะ ที่นี่เป็นโรงพยาบาลสนามเอราวัณ 2ภายใต้การดูแลของโรงพยาบาลเวชการุณรัตน์นะคะ เขตหนองจอก ที่นี่รับผู้ป่วยจำนวน 400 คนนะคะ ตอนนี้มีผู้ป่วยประมาณ 320 กว่าคน
อืม
คนไข้ก็จะลักษณะที่หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ
อืม
เรารับคนไข้ประเภทสีเขียวก็คือคนไข้ที่ตรวจพบว่ามีผลเลือดติดเชื้อโควิดแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีอาการอะไร
อ๋อ
แต่บางส่วนที่เข้ามาก็คือมีอาการเพียงแต่ว่าอาการไม่เยอะ
อืม
เรายังดูแลได้ตรงนี้ ให้ยาได้ตรงนี้ แล้วก็ ถ้าเกินศักยภาพของตรงนี้ เราก็จะส่งไปโรงพยาบาลเวชการุณรัตน์ซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้ไปนิดเดียว
อื
ก็จะมีที่โน่นจะมีหอผู้ป่วยสำหรับคนไข้โควิดเหมือนกัน
ม อ๋อ
ค่ะ ในแต่ละวันเราก็มีเมนูหลักครัวเราสำหรับอาหารสำหรับคนไข้
ค่ะ
จะมีมูลนิธิมาช่วยแล้วก็ครัวของโรงพยาบาล แล้วก็อาหารจากการบริจาค
อืม
ถ้ามีอาหารมาบริจาคแบบนี้เราก็จะตัดปริมาณลงจากเมนูหลักของเรา
อ๋อ
คืออาหารที่มาบริจาคเราก็จะส่งให้คนไข้
ค่ะ
ตามสัดส่วนค่ะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเพียงพอเราก็แต่ละวันก็จะ กระจายเข้าไปให้
แล้วบุคลากรทางการแพทย์ที่นี่มีจำนวนเยอะไหมคะ
บุคลากรทางการแพทย์เฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ 100 มีหมอประจำ
อืม ค่ะ
24 ชั่วโมง แล้วก็ในแต่ละวันถ้าปริมาณคนไข้เยอะ
ค่ะ
300 กว่าคน หมอก็ประมาณ 5-6 คนก็จะมาช่วยกันตรวจคนไข้
อืม
โดยผ่านทางCCTV ผ่านแอปพลิเคชันผ่านไลน์ผ่านโทรมือถือค่ะ
ค่ะ
ก็จะใช้วิธีการอย่างนี้ค่ะ
ทางเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการส่งกำลังใจให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์ในการปฏิบัติหน้าที่นะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เราได้นำส่งอาหารให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในส่วนของที่อยู่ทางภาคสนามนะคะเราก็ได้นำอาหารปรุงสุกนะคะจากผู้ใจบุญที่สนับสนุนนะคะ วันนี้เป็นวันที่2นะคะที่เราได้นำอาหารนั้นมาส่งให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์ EP ที่แล้วนะคะที่เราได้นำส่งให้กับคนที่มีผลกระทบ ในส่วนของโควิดนะคะไม่สามารถที่จะทำงานได้ตามปกติไม่สามารถที่จะหารายได้ได้ส่วน EP ต่อไปนะคะว่าเราจะไปที่ไหนแล้วก็ไปแจกจ่ายให้กับใคร ติดตามกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ